สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน พบกันคือเก่าพี่น้อง ช่องสาวบัวไล พบกันตอนเที่ยงพี่น้อง แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย กินข้าวเที่ยงพี่น้อง ข้าวเที่ยงแกงหน่อไม้ไล่พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
น้องอ้อยมากินนำ น้องตี้ก็กินข้าวอยู่บ้านบ่แซ่บ มากินข้าวอยู่พี้ มีพี่มันหลายคนเด้
ไปลุง กินข้าวอยู่บ้านมันก็แซ่บ แกงหน่อไม้ไล่มา
มื้อแลงบ้านแดง อย่าลืม อย่าลืม เพื่อนน้อย
กินข้าว
เพื่อนน้อย
เที่ยงพี่น้อง แกงหน่อไม้พี่น้อง แซ่บๆ นำกันพี่น้อง
แกงหน่อไม้
แม่ติละคือกันแท้ แม่เพิ่นติคือกันเด้อพี่น้อง
สบายดีจ้า
ผู้สาวบ้านห้วยขะยองพู้น มากินข้าวนำพี่น้อง
นี่ล่ะกินข้าวกัน
เพิ่นอายกล้องเด้
โอ้ย บ่อยากเห็น บ่อยากเห็น คือหุ่นดีแท้ เดี๋ยวนี้ไปเฮ็ดหยังมา ไปเฮ็ดหยังมาคือหุ่นดีแท้
กับขั่วจิหล่อพี่น้องเอ้ย ข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง สองพา น้องอ้อยเพิ่นน่ะอยากมากินแกงหน่อไม้ไล่เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยมา
กินข้าวก่อน
ขุดในไสติ เออ
ข่อยสิบอกบ่คือควายกันนี่
แล้วมันแดดมันบ่ได้อึด ชอบบ่อึดได้เชื่อบ่อึดแม็กเดียว
มันแดด ขี้คร้านขุด มันเลิก
แถวบ้านเฮาคือบ่แดด
แม่นเลิกแถวบ้านเพิ่น
แถวบ้านเจ้าน่ะมีคน
กินข้าวเด้อ
มันแดด มันแดด เราอยากเชื่อ
บ้านเฮาบ่แดดนั่นน่ะ
แดดอยู่ มาเด้อ มาเด้อ
กินข้าว กินข้าว ผักก็มีหั้นเด้ ให้หน้า หน่อไม้มีอยู่ อยู่นาน่ะ เดี๋ยวไปหา เออ มาเด้อ ฮะ ไล่ขุดกันอยู่เนี่ยนี่
ไล่แล้วก็บ่ได้
โอ้ย เอาไปคุยอะ
ปบไปแล้วมันก็บ่มีดอก ปบมันก็บ่มีบ่วงกลับ
กินแกงหน่อไม้ อะไร
เรื่องพูดเรื่องขาย
เขาไปคุดลาตีนะ
อยากไปขุดนำจิหล่อ ช่วงนี้มันมันเนาะ มันมัน มันไข่
มันจะอยู่กับพายุเลย
ตัวละพันยังขุดยาก
มันไข่ มัน หน่อไม้ก็มันบ่อึดคักอยู่ดอก พ่อแม่ไปหามื้อเช้านี่พี่น้อง ยายไปหากะบ่ได้หลายปานใด แต่ว่ามันกอบ่หลายเด้อยู่พี้นะ อยู่บ้านเขาย่อห้วยบ่ว่าแหละ
ตอนนี้นอนออกนะ
บ่แซ่บบ่แซ่บ หักมาแกง แกงแซ่บ
ที่มีมันแซ่บ มันแซ่บ เออ มันก็ยังจะทำแกงให้
พี่มาโหลดข้ามห้วยไปเลยบ่ ย่างบ่
บ่แซ่บ เห็นบ่ เห็นบ่ มันว่า มันบ่แซ่บ
มันบ่หลาย เมือบ้านกับไก่ตัวบักใหญ่กินสองคน
บ่เบิดบ่
ในตู้แล้ว
โอ้ย คือบ่เอามา
น้ำยังยาว มาเป็นแซ่บเบิด
ข้าวกับโซ่
มาเด้อ มาเด้อ
เป็นหยังล่ะแซ่บ
ของตัวเองจะเผาที่ตั้งอยู่หน้านะ โอ้ย ของตัวเองน่ะเผาอยู่นะ
ได้
มา มา ยังนะ นั่น ผักแว่นนั่น กินแบบนี้แล้วมันจั่งแซ่บ มันหลายคน โอ้ เป็นได้เจ็บหัวเข่านะ หลายคนพี่น้อง
ไปไสหมด เห็ดออกบ่
โอ้ย ฮ้อน
โอ้ สองตา ตาน้อยจัก
อีหยัง
มึงก็ไปบ่ มึงก็ไปบ่
โอ้โห แรกอะเป็นเห็ดอยู่
เอาคือจิรอกับเรื่อง
เด้ จิหล่อเพิ่นเอามานี่แหละ เพิ่นว่าข่อยเป็นก่อยๆ กันอยู่ บ่อึดว่าซั่น
ของมันบักใหญ่
ไปมา เดี๋ยวของหน่อย แล้วก็ยังหมู่บ้านเนาะ แต่ข้างของเป็นของเรา อันนี้หมดทานจะใช้แล้วของยังของที่หลอกมันเต็มป้านเต็มของ
เขาบ่มี
เนี่ยข้าวนำอ้ายนี่เด้
ยังอยู่
ก็ชอบ ว่าไปกินกัน
มาเด้
ขายที่คือหมดไวเนาะ
อีหยังอะ
แจ้งหนังโอ้ย
มันอันนั้นมันอึดแนวกินไผก็ดี
ไปอีกแสดงเนี่ยไอ้หยัง
เอาในใจ
มันหมดแล้วบ่
มันก็มีหน่วยเท่าปะมือปะมืออะ
นอกก็บ่อุ่นนะ
แดงสองคู่ เด็กกันเก็บหาย
บ่ได้กลัวเลยบ่ได้กลัวเลย
วันนี้ก็ใส่พูดเรียกคุณแล้วเลยเนาะ
ไอ้ยี่
กลัวเวลา
บ่ว่า กินนั่น
แต่ว่าอันบ่อุ่น
ไปนอนด้วยเหรอ อย่าเลย
เรื่องที่มันเปื้องกินน้อย
ไผตีนะ
ๆ ไอ้ที่มันบ่ได้เปลืองหรอกินน้อย
ลูกไอ้ที่กินเต็มกันหมดแล้ว
ผู้ใหญ่กับผู้น้อยกิน ผู้น้อยกินหลายกว่าเด้
อย่างอยู่ค่ะ
ผู้น้อยผู้ใหญ่กว่า
บัดนี้นี่ไผสิแข่งกันกับบักอ้าย
มันเปียกว่านี่สามถ้วย นี่ถ้วยหนึ่งก็จะออกทั้งเก่า
เอ้า ข้างนอกก็ยังว่าท้องกายยังกระชะก็คง
ไม่ว่าท้องเฮากระพุ้ย ท้องมันง่ายนะจ๊ะเข
กินรวบเลย
เราลงมาฮอดพี้ก็สิได้หลายอยู่หน่อไม้นะ
เอาพูดหอนหอน
แล้วก็ได้นักเฮ็ด แล้วก็ได้นักหน่อไม้
จ่งให้ดอยเด้อ
บ่ บ่ กินนะ กินบ่
มันยังเนาะ
เด้อ กินตลาดมาเด้อ
ข้อยว่าพอดีแซ่บละแกงซ้ำ
ได้บ่
จักมื้อใดจังสิได้ไปหานะ หาหน่อไม้นะ นั่นแหละยังวะ มื้ออื่นนี่ฝนสิตกบ่จัก
มันว่าอยู่พุ่นนะ บ่มีหมู่กินข้าวก็บ่แซ่บ มันก็อยู่นำอยู่พี้แล้วบาดนี้
กินบ่เบิดบ่
คันบ่ใส่กระสอบมันขายสิ
อิ่มนำแล้วก็มี แม่อ้อนหาก็มาตามหลังพี่น้อง เพิ่นหิวข้าว พี่น้อง มาฮอดนี่ก็สิได้อำลาแล้วเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวบัวไลเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดี
สบายดี